พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ
พากันมามีโลกส่วนตัวแท้
ทุ่งนาในเกาหลี บรรยากาศ ชมวิว ข้างหลังนี่ก็เป็นบ้านทรงโบราณครับ ทรงดั้งเดิมของเกาหลีครับ ครับ เปลี่ยนหม่องเฮ็ดงานครับ มื้อแรก เอาบรรยากาศมาฝาก รอบๆ ก็มีแต่ภูเขาครับ กับท้องนาครับ มืดแล้ว นี่ก็ทุ่มกว่าแล้วครับ ครับ บรรยากาศ ข้างเทิงก็เป็นเขา เด้อพี่น้องเฮ็ดงานเกาหลีนำกัน อากาศดีครับ